มะเขือเทศเน่า กินไม่ทัน อย่าเพิ่งทิ้ง เอามาทำประโยชน์ได้เยอะมาก จะนำไปทำอะไรได้บ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับดีๆ จากการเอามะเขือเทศเน่าๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์มาฝากทุกคนค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราซื้อมะเขือเทศมา ใช้ไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็น พอหยิบออกมาทำอาหารอีกที มะเขือเทศก็เน่า ขึ้นราแล้ว เสียดายมากๆเลย บางคนไม่รู้ก็นำไปทิ้ง แต่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ให้เอามาทำตามคลิปนี้ค่ะ นำมะเขือเทศที่เน่าไปล้างน้ำก่อน เพื่อล้างสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ให้ออกไปค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นสไลด์เป็นชิ้น ไม่ต้องหนานะคะ หั่นแบบบางๆก็ได้ค่ะ เอาตามที่ตัวเองถนัดได้เลย หากมะเขือเทศลูกไหนมีราดำหรือมีราสีขาวเกาะอยู่เยอะ ก็ให้ตัดบริเวณนั้นทิ้งออกไปค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นมะเขือเทศที่ช้ำ ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ ให้นำมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จก็ให้นำขวดน้ำมาหนึ่งใบ แล้วก็เอามะเขือเทศที่เราหั่นใส่ลงไปในขวดน้ำค่ะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของขวด ไม่ต้องใส่จนเต็มนะคะ หากใครทำขวดใหญ่หรือขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ให้ใส่มะเขือเทศเยอะขึ้นตามขนาดขวดค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้นำน้ำซาวข้าวมาใส่ลงไปได้เลยค่ะ เวลาที่เราหุงข้าว อย่าเพิ่งทิ้งน้ำซาวข้าวน้ำแรกนะคะ ให้เก็บน้ำแรกเอาไว้ก่อนค่ะ ปริมาณของน้ำซาวข้าวที่ใช้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สำหรับขวดเล็กแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ขวดใหญ่ ขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ปริมาณของน้ำซาวข้าวก็ต้องเยอะขึ้นตามขนาดขวดค่ะ นำมาเทลงไปในขวดมะเขือเทศได้เลย เมื่อเทเสร็จจะเห็นได้ว่าปริมาณของน้ำซาวข้าวไม่ถึงปากขวดนะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ นำฝามาปิดขวดให้แน่น แล้วก็เขย่าให้น้ำซาวข้าวกับมะเขือเทศเข้ากันดีค่ะ เขย่าไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำซาวข้าวจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนๆ เมื่อน้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ ก็แสดงว่าเขย่าจนเข้ากันดีแล้ว ให้เราค่อยๆหมุนฝาออกมา จากเดิมที่เราปิดไว้แน่น ให้หมุนฝาอ่อนๆค่ะ เหมือนเราปิดเอาไว้ธรรมดาหลวมๆ ไม่ต้องปิดแน่นนะคะ เราจะหมักทิ้งเอาไว้แบบนี้สามวัน เมื่อครบสามวันแล้ว เราจะกรองเอาแต่น้ำออกค่ะ Jayhiwก็จะเอามะเขือเทศที่หมักในน้ำซาวข้าวไปล้างไปทำความสะอาดคราบสกปรกต่างๆ ในกระจกห้องน้ำกันค่ะ กระจกห้องน้ำที่บ้านใครมีคราบน้ำ คราบสกปรกเกาะฝังแน่น ล้างออกยากหรือว่าขัดไม่ออก ก็ให้มาทำแบบนี้นะคะ กระจกจะใสและเงาวิ้งเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกแรงขัดให้เหนื่อย เดี๋ยว Jayhiwจะถ่ายให้ดูนะคะว่ากระจกห้องน้ำบานนี้มีทั้งคราบน้ำ คราบสกปรก เกาะอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย และบางคราบก็เกาะมานาน สองถึงสาม เดือนแล้ว ไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ และมาดูกันว่าคราบน้ำพวกนี้จะหลุดออกง่ายไหม นำน้ำหมักที่เราทำเอาไว้ ฉีดทับลงไปเลย ฉีดให้ชุ่มๆ ฉีดเยอะๆเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องล้างน้ำ ไม่ต้องล้างคราบสกปรกออกก่อนค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หากว่าคราบสกปรก คราบน้ำที่บ้านใครเกาะมานาน จนล้างออกยาก ขัดออกยาก ก็สามารถทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ จากนั้นก็ทำความสะอาดตามปกติ Jayhiwก็จะใส่ผงซักฟอกลงไปนิดนึงค่ะ จะได้ทำความสะอาดได้ง่าย เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากที่เราล้างน้ำออกแล้ว กระจกของเราเงาวิ้งสวยเหมือนใหม่เลยค่ะ ไม่มีคราบน้ำ คราบสกปรกเกาะอยู่แล้วค่ะ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลย ส่วนคราบตรงที่ชี้ตะกี้นี้ ไม่ใช่คราบน้ำนะคะ เป็นคราบที่อยู่ใต้กระจกค่ะ การที่คราบสกปรกหลุดออกได้ง่าย ก็เป็นเพราะว่าในมะเขือเทศนั้นจะมีกรดซิตริก กรดพวกนี้จะช่วยกำจัดและขจัดคราบสกปรกได้ค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวก็ใช้ล้างและใช้เช็ดพวกสิ่งสกปรกให้หลุดออกง่ายเหมือนกันค่ะ นอกจากใช้ทำความสะอาดกระจกได้แล้ว ตามพวกหัวก๊อกอ่างล้างหน้า ก็ใช้เช็ด ใช้ทำความสะอาดได้เหมือนกันค่ะ หัวก๊อกจะเงาวิ้งเลย ลองไปทำดูนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ที่สองจากมะเขือเทศเน่ากันค่ะ นำมะเขือเทศเน่าหรือมะเขือเทศที่ช้ำมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆ ตามแบบในคลิป เมื่อหั่นเสร็จให้เลือกชิ้นที่มีเมล็ดมะเขือเทศแยกออกมาค่ะ ส่วนชิ้นไหนที่ไม่มีเมล็ดมะเขือเทศเกาะอยู่ ให้นำไปทิ้งได้เลยนะคะ เมล็ดพวกนี้เราจะนำมาใช้ปลูกต่อค่ะ Jayhiwเคยปลูกไปแล้วนะคะรอบนึง แต่วันนี้จะมาปลูกพร้อมกับทุกคนค่ะ มะเขือเทศนั้นปลูกง่ายมากๆเลย แค่ สองถึงสาม เดือนก็เก็บกินได้แล้วค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีถ่ายให้ดูด้วยนะคะว่าต้นมะเขือเทศที่ Jayhiwปลูกไว้ เก็บกินไปหลายรอบแล้วค่ะ นำมะเขือเทศที่เราหั่นเสร็จ ชิ้นที่มีเมล็ดติดอยู่ ใส่ลงไปในดินเลยค่ะ จากนั้นก็นำดินกบทับด้านบน ไม่ต้องทับหนามากนะคะ แล้วก็นำน้ำหมักที่เราทำเอาไว้ในขั้นตอนแรก มาฉีดลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ ใครที่ไม่ได้ทำน้ำหมักก็ใช้น้ำเปล่าแทนได้ค่ะ รดน้ำวันละสองรอบ เช้าเย็น รอเวลาเพียงไม่กี่เดือน ก็เก็บกินได้แล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับเคล็ดลับดีๆ จากการนำเอามะเขือเทศเน่าๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้ ชอบกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอามะเขือเทศเน่า มาทำประโยชน์กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย